เดินทางไกลกัน หลายร้อยโลวันนี้ ลุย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 ล่องใต้ เส้นทางอีกยาวไกลครับโอ้ย เพิ่งได้สามร้อยสามร้อยกว่ากิโล ยาวครับพี่น้องเอ้ย บอกความจนยังได้ดันดนมา
หน่อยผู้ชายก็อยู่ข้างรถ
เอาละพอเข้าใต้ทีไรฝนมาแล้ว เอาเข้าไป
ของธรรมชาติ
เออ ประสบการณ์นี่นะขับรถใต้ ไปไหน
โอ้โหรุ่นนั้นผมไปยันสุไหงโกลกอะ
โอ้โหเป็นไงอะเส้นทาง
ขา ลง เอาใช่ไหมขึ้นเข้าปั๊มก็นั่งมั่งลงไปเดินมั่งเขาก็ขึ้นรถเสร็จก็ขึ้นครับ
เออ
พอไปถึงสุไห
ขาเดียวคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวพอไปถึงสุไหงโกลกลงเลยถึงแล้วว่าดีใจโดดลงไปขาพับอ้อดข้างล้มเลยอะ
เออ คือแบบมันคนเรานั่งท่าเดียวนะ
มันนั่งไปท่าเดียวแค่ยุกยิกยุกยิกกับไอ้เบรกเนี่ยพูดง่ายๆไงว่าตัวเองก็ว่าเออได้
เออ เออ
อายุยังไม่เยอะพูดนะก็ได้
มันลักษณะเหมือนการนั่งเครื่องบินนานๆนะ
ใช่เราก็นึกว่าไม่เป็นไร
ทำให้เราเป็นง่อยได้ในท่าเดียวเนี่ยนะ
เราก็นึกว่าไม่เป็นไรพอโดดลงไปโอ้ยขาอ่อนเลยนะ โดนกระแทกกระล้อเลย
ไม่รู้ตัวเลยอาการ
ไม่รู้ตัวเลยว่าโอ้
แล้วก็ตีกลับเลยไง
ค้างคืนที่โอตีกลับไม่ไหวนี่ที่เคยเจอสงขลานี่
เออ
มางานแต่ง ออกจากนู่นทำชุกมามาแต่งมาถึงนี่สว่าง
เออ
เขาบอกให้มาถึงนี่สว่างผมมาถึงที่ห้าสงขลา นอนหน่อย แต่งเสร็จกินเลี้ยงเสร็จเที่ยง ไปกลับ อุ้ย <laughs> ผมนึกในใจอ้าว
มึงไม่คิดถึงคนขับรถเลยไง
แกไม่ได้ขับแกไม่ได้ค้างกันเลยเฮ้ยแต่งแล้วกลับเลย มึงไม่ได้คิดถึงคนขับเลยด้วยว่าแล้วเช้ามึงให้กูมานั่งคุยกับมึงคิดตั้งงาก
ไม่ให้กูไปนอน
มึงไม่ให้กูไปนอนด้วยมึงมานั่งคุยกับกูต่างหากโอ้โห ผม บอกตรง
แล้ว แล้วตรงไหนที่หินที่สุดเนี่ย แต่เราก็มาสุราษฎร์บ่อยนะ
ไม่ใช่อะไรผมก็โอ้โห
ก็คือเส้นทางที่เราชำนาญสุดคือ สุราษฎร์กรุงเทพนี่เนาะ
เนี่ยมันมันจะห้องเนี้ย
เพราะว่าเรามาบ่อยที่สุดคือเส้นเส้นนี้เนาะ
ถ้าเลยไปแล้วเราไม่ค่อยได้ไปเรื่องเรื่องเพราะส่วนใหญ่สุราษฎร์เนี่ยมากันบ่อยเพราะว่าที่ไหนอ่ะเออ
เออเออ อีกอีกหน่อยก็น่าจะมีหาดใหญ่นะเพราะว่ามันไปเปิดสาขาที่โน่นแล้ว
อืม ผมยังนึกเออแล้วก็ในหัวเลนเดียวด้วยเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้ขับสบาย คราวที่แล้วผมเห็นตาวิทย์ขับมาผมก็ยังงงนะเออ
กลับมา อืม
ขับยังกับรถเก๋ง
แล้วรถมันเดียบขึ้นนะ
ไอไอไอร้อยสามหกตัวนั้นนะฮีโน่ตัวนั้นนะ
ไอ้คันนั้นนะเออ เออพอเห็นแล้วลงลงผมก็ลงเรื่อยๆพอรู้ว่า
ปี๊ดปี๊ดเลยน้ำมันเต็มถัง
เออ ใช่พอรู้ว่าตรงเนี้ยผมเคยมาแล้วผมรู้แล้วว่าตรงเนี้ยผมต้องส่งอะไรแล้วก็เหยียบส่งขึ้นมา
เออ
มันก็เลยดูเป็นว่าเออรถเราไม่หนักเลย
เอาวันนี้ ไอ้ช้างน้อยแล้วเนี่ยเป็นไงไม่รู้แต่ก็เป็นรุ่นพอๆกันกับตัวนั้นนะ
เออตัวนี้พอดีตัวนี้อูให้ดูเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้ก็พอพอได้
เออ เออเดี๋ยวไปดูสภาพกันแล้วกันเนาะ
อืม
เอาถึงเห็นสภาพแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกที
แต่ที่เราให้ดูเมื่อกี้ก็ดูแล้วสภาพมันดูท่าทางแล้วมันจะดีอ่ะ
โอเคโอเค วิวโค้งแบบ โค้งแล้วโค้งอีก แต่ไม่ค่อยจะลงนะ
ไม่ก็ จะลื่นในแถวเนี้ยอย่างที่พูดว่า
มันมีน้ำยางมีปาล์มมี
อืม
อะไรหลายๆอย่างน้ำมันอ่ะน้ำมันเยอะ เห็นไหมถ้ามีฝนเราต้องชะลอเลยนะดูโค้งดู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  มายังไงมายังไง เห็นไหมโค้งเนี้ย คนไม่รู้นะ มา ทางใต้ต้องระวังถ้ามีน้ำยางน้ำอะไรเนาะ อันตราย มากที่สุดถ้าไม่รู้เนี่ยวิ่งเยอะ ไม่เชื่อบอกไงก็ไม่เชื่อ ระมัดระวัง ปั๊ม พีทีในตำนาน ใหญ่มาก นะ ใหญ่นะ
ได้ว่างเยอะ มีน้าสิบล้อมานี่กันจังเนี่ย
ภารกิจ ตาม ช้างน้อยกลับบ้านแวะกินมะพร้าวกะทิกัน พีทีใหญ่มากและวิวสวยมาก เราน่าจะอดมะพร้าวเนื้อแล้วล่ะ มะพร้าวกะทิใช่ไหม ปกติเขามาขายมันนี่ไม่ขายเอา
อะไรจ๊ะ
มะพร้าวกะทิอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะค่ะ
เหรอช่วงนี้ไม่มีเนาะ
อ่ามันแรงจัดเลยไม่มี
อ๋อครับครับครับ อดเลยตั้งใจมาเลย ที่นี่แรงเหรอ เห็นเห็นพี่เขาบอกว่าแรง
อืม มีอาการเราไม่มีอ่ะไม่มีหรอก
อดเลยนะ
แรง
ไอ้มะพร้าวอะไรนะ
พากะทิ
มะพร้าวกะทิอดอดทั้งหมด
เออสิบล้อจอดเยอะเนี่ย อาบน้ำอาบท่ากันดู
อาบน้ำห้องละหมาด
อืม
อยู่นี่เลย แต่ก่อนมีไหมอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีนะ พักคนพักรถ เดินทางต่อมุ่งหน้าบ้านดอน เขาโพ แต่ก่อนเขาโพเป็นอย่างนี้ไหม
เหมือนกันเส้นทางเดิม
มันเป็น ยังไง
ก็ตัดบางนู้นอันทางหนึ่งไง
อ๋อเป็นวงเวียนใหญ่ใช่ไหม
เออเป็นโรงเรียนใหญ่
ยังไงก็เหมือนเดิม
ตอนหลังเขามาตัดตรงนู้น
เออคนละฝั่งเขา
คนละฝั่งเขา เอาเป็นโรงเรียน
แล้วก็ไป หาอาหารลิง
<laughs>
<laughs> ทั้งคนทั้งลิงอะไร <laughs> ใช่ มา มาเจอแหล่งอาหาร กล้วยเล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนางกับกล้วยพันหวีเนี่ยอันเดียวกันไหม
ไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยเริ่มนะ
ที่มันหวีถี่ๆยาวๆเฟื้อยอันนั้นอันนั้นใช่ไหมอันเดียวกันใช่ไหม
เออยาวเยอะเลย เออน่าจะใช่
ไม่ใช่เห็นว่าคนละอย่างคนละอย่าง
ไม่ใช่คนละอย่างกันคนละอย่างกัน
เออคนละอย่าง
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างกัน เล็บมือนางก็คือเล็บมือนาง
แล้วผมมาผมก็เห็นเขามีกันตั้งแต่
เป็นไงแล้ว พอมาถึงที่แล้วเอาเชียว เอาเชียวเอาเชียว
โอ้ยแสดงเยอะจัง
เป็นไงมาถึงที่แล้ว หน้ากองบินเจ็ด สุราษฎร์ธานี พอมาถึงช้างน้อยก็ไม่อยู่รอช้างน้อยกลับมา จะได้พิสูจน์กัน มาแล้วมาแล้วช้างน้อยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้มามามา ช้างน้อยมาแล้ว เป็นไง ยำยำช้างน้อยโอเคไหมขับโอเคไหม ไปไปกลับกรุงเทพกลับกรุงเทพได้แล้ว ได้ช้างน้อยกลับกรุงเทพแล้ว โอเค ได้ตัวแล้ว